กินครั้งแรกครับ
อะไรดีครับ
มีสองร้อยบาทแนะนำเมนูที่อร่อยที่สุดให้หน่อยครับ
โอเคครับ
สองร้อยบาทจะได้กินอะไรนะครับอันนี้ทำให้ผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ เมนูนี้อะไรบ้างครับ
ต้มยำรวมมิตรครับผัดไข่เค็มทะเลครับอันนี้ลาบหมูทอด
จะกินแล้วนะครับ อืม อร่อย อืมชอบจริงๆครับต่อไปอันนี้กินครั้งแรกครับ พี่ครับ
ครับ
อันนี้ชอบจริงๆเลยครับ อืมต่อไปอันนี้น่าอร่อย อืม โอ้ อร่อยดี อันนี้ ผมชอบจริงๆครับ ทำสไตล์ อืม อร่อยจังเลยกินหมดแล้วบอกเลยว่าเด็ดมากครับ พี่ครับกินหมดแล้วครับ
อร่อยไหมครับ
วันนี้อร่อยจริงๆครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย อร่อยดี